สวัสดีค่ะทุกคน ชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลมาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะ ซึ่งช่องของมาดามเปิ้ลเป็นช่องที่สอนเพื่อนๆชงกาแฟและสูตรน้ำชงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสูตรถุงกระดาษ หรือจะเป็นสูตรใส่แก้วขนาดต่างๆ มาดามลงคลิปไปเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามช่องของมาดามเปิ้ลในช่องทางของ YouTube ยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาดามเปิ้ลลงเอาไว้ให้นะคะ หรือเพื่อนๆที่ติดตามมาดามเปิ้ลทางช่องทางของ Facebook นะคะ เพจชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลก็อย่าลืมกดไลค์ไลค์ไลค์รัวๆเป็นกำลังใจให้เพื่อนสาวคนนี้ด้วยนะคะเอามาเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพื่อนๆขอกันเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้ก็คืออยากให้เราทำ นมหมีปั่นโอริโอนะคะ อยากให้มาดามทำนมหมีปั่นโอริโอให้ดูหน่อย มาดามทำยังไงนะคะเดี๋ยวทำเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้ได้นะคะ นมหมีปั่นนะคะ ก็ใช้นมหมีเรานี่แหละค่ะ พระเอกของเรานะคะ พระเอกของเราเราก็เอามาใส่หมดกระป๋องนี่เลยนะคะ นมหมีปั่นเนาะ แกะออกมาเลย ใส่ไปเลยค่ะ หมดกระป๋องเลยนะคะ โอเค ทีนี้ มาดามก็จะใส่ นมข้น มาดามใส่นมข้นลงไปที่ 40 ml ค่ะ นมข้นหวานมาดามใส่ 40 ml แล้วมาดามก็จะใส่นมข้นจืดลงไปอีก 30 ml ทำไมถึงใส่ 30 มาดามทำให้ตัวนมหมีของเราเป็นพระเอก ไม่ควรจะเอาอย่างอื่นมากลบรสชาติของเขานะคะ ใส่นมข้นจืดลงไป 40 ml ก็คนให้เข้ากันก่อนเนาะ เสร็จแล้ว เพิ่มน้ำเชื่อมลงไปหน่อยค่ะ เพิ่มน้ำเชื่อมลงไปหน่อย เพราะว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรปั่นเนาะ สูตรปั่นเนี่ยมันก็จะต้องจัดเต็มนะคะ เราก็เพิ่มน้ำเชื่อมลงไปสักนิดนึง น้ำเชื่อมมาดามใช้น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ มาดามใช้น้ำเชื่อมมิตรผล ใส่น้ำเชื่อมลงไปที่ 30 ml ค่ะ เพื่อนๆลดหวานเพิ่มหวานได้นะคะ ตรงนี้ลดได้เลยไม่มีปัญหา น้ำเชื่อมมิตรผล 30 ml มา ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ แก้ว 22 ออนเนาะ เพื่อนๆขอมาก็จัดให้ค่ะ มาทีนี้เราก็เตรียม นางนมหมีปั่นปุยี่ปุยำมันได้เลยค่ะ จัดการใส่เครื่องปั่นสิคะ รออะไร เราก็ ใส่เครื่องปั่น ใส่เครื่องปั่นลงไป แล้วก็เอาแก้ว 22 ออนเรานี่แหละ มาตักน้ำแข็งเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค ทีนี้ก็เตรียมปั่นนะจ๊ะ เตรียมปั่นนะจ๊ะ ปั่นไปแป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็เอาโอริโอใส่โอเค ปิดฝาก่อนนะ เดี๋ยวนะ โอเค ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆเอาเจ้าตัวโอริโอนะคะ โอริโอของเรานะคะ มาดามจะใส่ลงไปที่ 3 ชิ้นนะคะ โอริโอ 3 ชิ้นนะคะ ใส่โอริโอลงไปค่ะ 3 ชิ้น ก็ใส่ไปอย่างนี้เลยนะ ใส่ไปอย่างนี้เลย 3 ชิ้นนะคะ โอเค ง่ายๆค่ะ เมนูนี้เด็กๆชอบ วัยหนุ่มวัยสาวชอบ มา ทีนี้เราก็ปั่นอีกรอบหนึ่ง แต่ไม่ต้องนานนะคะ ปั่นอีกรอบหนึ่งก็ไม่ต้องนานมากนะคะ โอเค พอค่ะ เราก็ได้ละ โอริโอปั่น นมหมีปั่นโอริโอนะจ๊ะ มา ก็เสิร์ฟเลย เพื่อนๆ เนี่ยต้องอะไรมาก ลูกสาวที่ฉันนั่งรอกินอยู่ <laughs> ลูกสาวรอกินอยู่ ทำไปเลย เพื่อนๆขอมาลูกสาวที่ฉันชอบมากเลย เมนูไหนที่เพื่อนๆขอมาแล้วลูกดิฉันชอบนี่คือแบบนั่งรอค่ะ <laughs> เด็กๆเนาะเขาก็จะชอบกินแนวๆอย่างนี้ ถ้าเขาชอบหวานกว่านี้ก็ค่อยไปเพิ่มใส่นมข้นเพิ่มเอาเองก็แล้วกัน มาดามทำหวานมากไม่ไหวหรอก ต้องดูด้วยลูกค้าเราอ่ะ เขาเป็นยังไง เขาชอบหรือเปล่า นะคะก็อย่างที่บอกอะค่ะเพื่อนๆลดหวานเพิ่มหวานได้เลยนะคะจะลดก็ได้จะเพิ่มก็ได้ไม่มีปัญหาเรื่องความหวานไม่ตายตัวค่ะไม่มีปัญหาเลยนะคะ ถ้าเจอลูกค้ากินหวานก็เพิ่มนมข้นหรือไม่ก็เพิ่มน้ำเชื่อมก็ได้ค่ะเพิ่มน้ำเชื่อมลงไปได้อีกนะคะโอเคนะได้แล้วว้าวเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะนมหมีปั่นโอริโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลด้วยนะคะเดี๋ยวมาดามจะทำคลิปดีๆแบบนี้ส่งต่อเพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ